พี่เอหนูอยากจะถามอีกคำถามหนึ่งก็คือว่าสมมุติว่าเขาทำแบบตาที่มันเป็นชั้นลึกๆคล้ายๆกับตาหอยแครงอย่างเงี้ยเขาจะสามารถแก้ไขได้ไหม
มีทั้งแก้ได้แล้วก็แก้ไม่ได้ ถ้าเขาเป็นเคสที่แบบว่าหนังตาเขาเยอะ ตาเขาเป็นหอยแครงก็จริง แต่ตาเขาไม่ถลนน่ะ คือหมายถึงว่าตาเขายังหลับตาสนิทอยู่ แล้วชั้นมันใหญ่
ค่ะ
แล้วเหนือชั้นน่ะมันมีหนังตรงนี้เยอะ
ค่ะ
คุณหมอก็จะปลดชั้นเก่าออกแล้วก็ทำชั้นใหม่ให้มันเล็กลง
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ได้ แต่ถ้าตาหอยแครงด้วย หลับตาไม่สนิทด้วย เหมือนตาถลนด้วย แก้ไม่ได้เลยค่ะ แก้ยากมาก แก้ยากมากๆอะไรเงี้ย
โอ้ ปากล่ะคะพี่เอ๋บางคนตัดปากบางเป็นปีกนกแล้วตาเขาผูกปากแล้วมันไม่สนิทไม่เป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยเขาแก้ได้ไหมคะ
ตอนนี้เจอเยอะมาก คือปากเขามันเป็นเขาเรียกครุฑ
ใช่ปากปีกนก
เป็นครุฑซึ่งมันเคยฮิตเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
แต่ตอนนี้ใครปากเป็นแบบนั้นนะมันดูกลายเป็นคนประหลาด
อ๋อ
เอาจริงๆแก้ไม่ได้เลยยกเว้นจะฉีดฟิลเลอร์
อ๋อ
หมอก็ต้องเติมฟิลเลอร์ตรงที่มันแบบเว้าเข้าไปอะค่ะ
อ๋อก็คือถ้าแก้ได้ก็คือแก้ยากอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แค่ฉีดฟิลเลอร์เอา
อ๋อ